เคยเป็นข่าวค่ะวันนี้จะไปพูดถึงเรื่องของห้างสรรพสินค้านะคะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในอดีตที่คนกรุงเทพนึกถึงก็คือชื่อว่า New World ค่ะได้ชื่อว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งพระนครเพราะอะไรอดีตที่เคยรุ่งเรืองวันนี้กลับกลายเหลือเพียงความทรงจำนะคะไปติดตามพร้อมกันค่ะ
อาคารห้างสรรพสินค้านิวเวิลด์บางลำพูมีปัญหาต่อเติมอาคารผิดแบบ โดย
ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสาม ปีก่อนหรือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ไม่มีใครไม่รู้จักห้างใหญ่ห้างแรกที่ตั้งตระหง่านในบางลำพูใจกลางพระนครที่ชื่อ New World ซึ่งเด่นสง่าด้วยลิฟต์แก้วกลายเป็นจุดนัดพบที่สร้างสุขให้กับผู้คนในสมัยนั้น
คนเยอะมากคึกคัก การค้าก็ดี เศรษฐกิจดี
อืม
เป็นห้างห้างแรกของบางลำพู
อืม
ทันสมัยที่สุด
มันมีอะไรพิเศษบ้างไหม
ก็มีโรงหนัง มีทุกอย่าง มีลิฟต์แก้ว น้ำพุ <laughs> แล้วก็เวลาเขาจอดรถเขาใช้ลิฟต์ยกขึ้นไป
ห้างนิวเวิลด์ขออนุญาตก่อสร้างเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จะดัดแปลงเป็นอาคาร สิบเอ็ด ชั้นซึ่งกทมไม่อนุญาตแต่แรกรวมทั้งสั่งให้รื้อถอนตั้งแต่ชั้น ห้าถึงสิบเอ็ด เพราะผิดพรบควบคุมอาคารแต่ห้างยังคงฝ่าฝืนรวมทั้งยื้อเวลายื่นอุทธรณ์คดีจนถึงฎีกา ที่สุดศาลฎีกาสั่งพิพากษาให้รื้อถอนแต่เจ้าของกลับดำเนินการล่าช้ารวมทั้งปล่อยให้ผู้ค้าค้าขายกันได้ตามปกติ สิบโมงครึ่งของวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเศษวัสดุที่รื้อถอนซึ่งนำมากองรวมไว้ที่ชั้น แปด รับน้ำหนักไว้ไม่ไหวพังถล่มลงมาเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่พ่อค้าประชาชนหนีตายกันอลหม่าน
คือเขารื้ออะตอนที่เขารื้อเขาก็เอาดินไปกองไว้ตรงกลาง ช่วงนั้นมันไม่มีคานไง แต่เขาก็ไม่ให้คนขายของแล้วนะ แต่คนก็ยังอยากจะขาย เพราะว่าเขาบอกฉันยังไม่หมดสัญญา แล้วก็อยากจะขาย
แล้วมันก็เลยถล่มลงมา
มันหนัก มันช่วงกลางพอดี แล้วก็มีคนนั่งกินกาแฟ ขายกาแฟ ร้านเสริมสวยอะไรเงี้ย อยู่ตรงนั้นพอดี
อืม อ๋อก็เลยถล่มลงมา
นิดเดียวเองตรงกลางตรงนั้นเอง ก็ คนขายกาแฟเขาก็ขาหัก
หลังเหตุถล่มห้างถูกปิดทิ้งร้างหลายปีจนเกิดตำนานวังมัจฉากลางกรุงตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อชั้นล่างสุดกลายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่มีพ่อค้าแม่ค้านำปลาหลากหลายพันธุ์มาปล่อยเพื่อหวังกำจัดลูกน้ำแต่ปลาที่นำไปปล่อยได้ขยายพันธุ์จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนกลางกรุง แม้เขตพระนครจะสั่งปิดตึกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ก็ยังมีคนแอบนำอาหารปลาเข้ามาให้จึงนำมาสู่ปฏิบัติการขนย้ายปลาออกจากพื้นที่และสูบน้ำที่ท่วมขังออกทั้งหมดในปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันห้างนิวเวิลด์ถูกปิดตายห้ามเข้าพื้นที่ ทีมข่าวได้แต่เพียงมองความเป็นไปภายในผ่านช่องเล็กๆจากภายนอก พบยังคงมีปลาแหวกว่ายในบ่อจากน้ำฝนที่ไหลผ่านช่องโหว่ของอาคาร กทมยอมรับทำอะไรไม่ได้เพราะอำนาจการดูแลอยู่กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่จะเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของที่คือตระกูลยุคน
สวัสดีครับความไม่ขัดข้อง
หลังจากนิวเวิลด์หมดสัญญาเช่าพื้นที่ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ถ้าในส่วนของกรุงเทพมหานครก็ไปทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเขาไม่ได้มีส่วนที่ผิด นะครับไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ได้เป็นอาคารที่จะน่าจะเกิดอันตรายเพราะเราเคยไปตรวจสอบโดย วิศวกรรมสถานแล้วว่าอาคารมีความมั่นคงแข็งแรงเพียงพอ นะครับแล้วก็ต้องอยู่ที่เจ้าของครับว่าเขาจะรื้อถอนเพื่อไปทำประโยชน์อย่างอื่นหรือไม่อย่างไรซึ่งเราก็จะพยายามติดต่อเขาเพื่อให้เขาปรับปรุง
ชื่อของห้างนิวเวิลด์กำลังจะเลือนหายไปจากความทรงจำของคนรุ่นใหม่ จากห้างใหญ่แห่งความหวังสู่โศกนาฏกรรมกลับกลายเป็นตำนานวังมัจฉาที่เวลานี้เหลือไว้เพียงเศษซากอาคารสี่ชั้นที่ถูกปิดตาย ภัทรดนัยเทศสุวรรณสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน